ถ้าพี่พุทธโทรมาว่าจะได้จะดูกันไหม ก็ทางสำนักงานกกตจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้มาติดต่อผมเนี่ยให้มาเป็นผู้ถ่ายทำคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการเลือกตั้งในท้องถิ่น ซึ่งเนื้อหาดูแล้วก็จะเป็นการสร้างสรรค์คนในท้องถิ่นให้มาเลือกตั้งในท้องถิ่นกันนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งกกตก็ได้ติดต่อผมมาผมก็ดูจากสโคปแล้วเป็นการทำงานเพื่อสังคมก็เลยรับ รับแล้วก็ไปถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ลงทาง YouTube แล้ว
เอกลักษณ์ในในวิดีโอ
คือก็จะเน้นเป็นเรื่องของเสียงเนอๆซึ่งเป็นเสียงพื้นพื้นบ้านของชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่มีความจริงใจแฝงไปด้วยความรักท้องถิ่นนะครับและเป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดกาญ
สาเหตุที่ดึงคุณครูไปเป็นพรีเซนเตอร์นี่เกี่ยวข้องอะไรกับการเสี่ยงโชคไหมครับ
ก็เป็นเรื่องของครูครับครูที่สอนส่งเสริมประชาธิปไตยซึ่งสอนทั้งในและนอกห้องเรียนก็จะเป็นเรื่องที่มีชาวบ้านมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นครูก็อธิบายเป็นเรื่องของการแสดงเป็นตัวละครเป็นการอธิบายเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นครับก็เป็นสิ่งที่ดีได้สร้างสรรค์สังคมนะครับ
การเลือกตั้งกับการเสี่ยงโชค
ใช่ครับคอนเซ็ปต์ก็คือการเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชคจึงต้องเลือกคนดีคนดีก็คือคนที่มานำพาชุมชนเราให้มีความเจริญรุ่งเรือง